นี่นะครับ อันนี้ altitude mode นะครับ นกไปไกลๆนะจ๊ะ โดนใบพัดปีกขาดเลยนะ เล่นหางได้ปกติปล่อยเบรก เดินหน้า ปล่อยเบรกนะครับผม ไม่งั้นมันจะห้อย นี่นะครับ ปล่อยเบรก ทำงานดีมากครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำงานตัวนี้เป็น Huey นะครับ อันนี้พี่เจ้าของส่งมาให้นะครับ อันนี้พี่เจ้าของเขาสั่งซื้อมาเองนะครับผม แต่ต้องการให้เซตละเอียดแล้วก็เซตเพิ่มเติมก็คือแฮกหงายท้องนะครับผม นี่นะครับ ก็คือเซตให้ตัวลำนี้หงายท้องได้นะครับ ด้วยระบบ จี พี เอส นะครับ ตัวนี้เป็นงานค่ายไฟวิงนะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ไซส์ สี่แปดศูนย์ นะครับ Huey นี่นะครับ ใช้ blade สามเจ็ดศูนย์ นะครับ สามเจ็ดศูนย์ มิลลิเมตร อันนี้พี่เขาซื้อมาเล่นได้พักหนึ่ง แต่เห็นพี่ก็บอกว่าบินไม่กี่ครั้งนะครับ นี่ครับ ก็ดูจาก blade นะครับ ก็คือเป็นผ่านการใช้งานผ่านการบินมาแล้ว ส่วนบินได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราไปเช็คในกล่องได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำการเซตละเอียดนะครับผมจับ swage plate ใหม่เลยนะครับ แล้วก็ค่อยไปทดสอบบินกัน อ่า ตัวนี้ อ่ะ ลุยครับ ครับผม ตอนนี้ก็ใส่ blade นะครับ ผมเช็ดทำความสะอาด blade ให้ที่มีรอยเลอะๆนะครับ คราวนี้ปัญหาจะมีอยู่สองส่วนนะครับ จุดหนึ่งที่เห็นคือ blade ตัวนี้เป็น blade ที่เน้นแรงยกนะครับ ก็คือมันเป็น flat bottom นะครับผม ข้างล่างแบนข้างบนโค้งนะครับ เอ่อ แต่โจทย์เนี่ยเป็นโจทย์บิน สาม ดี นะครับ คราวนี้ก็ต้องทำการลองนะครับ แต่ว่าต้อง ต้องแต่ง pitch เพิ่มนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมทำให้นะครับ จุดหนึ่ง แต่ถ้าถามว่ามันเป็น blade ที่เหมาะกับการหงายท้องไหม คำตอบก็คือไม่นะครับ แต่เห็นไหมครับ ข้างล่างมันแบน ข้างบนมันโค้ง อันนี้เขาเรียก airfoil แบบ flat bottom ก็แต่เดี๋ยวลองได้นะครับผม ก็อาศัยเทคนิคในการเซต pitch เซตกล่องเอาก็แล้วกันนะครับแต่อีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นปัญหาก็คือกล่อง จี พี เอส มีการหลวมนะครับ อันนี้น่าจะเกิดมาจากกาวที่ติดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการโดนคราบน้ำมันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ดูนะฮะ มันพร้อมหลุดอะ เนี่ยแค่นิ้วเดียว อ้าเลย ให้ดูใกล้ เห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยวผมแก้ไปให้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมติดกาวให้มันแน่นหนากว่านี้หน่อยนึงนะครับ มันพร้อมหลุดมาก ซึ่งเราบินด้วย จี พี เอส กล่อง จี พี เอส ไม่ควรเป็นแบบนี้ครับ ควรจะแน่นหนากว่านี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ แล้วก็เดี๋ยวเซตคอม แล้วก็เซตให้ตัวกล่องสามารถหงายท้องได้ แล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบบินกันครับ ลุยครับเพื่อนๆ ครับผมนี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เสียบ Data Link นะครับ Connect เข้าคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ลำนี้นะครับ ถูกเล่นมาแล้ว เก้าสิบหก นาทีนะครับผม ตรงนี้นะครับ เก้าสิบหก นาทีนะครับ ส่วนค่ากล่องนะครับ เป็นค่ากลางมาตรฐาน คือค่า default เป็นค่าหยาบๆมาของโรงงานนะครับ เดี๋ยวทำการเซตละเอียดให้นะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับว่าตรงนี้จะไม่มีลูกเล่นหงายท้องเหมือนกล่องกลางนะครับ กล่องกลางทั่วไป ก็คือกล่องอีกรุ่นหนึ่ง อย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้ในหลายๆคลิปนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเฉพาะนะครับ สายเสียบจะอยู่ด้านหน้า ส่วนกล่องกลางมาตรฐานที่เอาไว้ใส่ลำไหนก็ได้เนี่ย รุ่นนั้นนะสายเสียบจะอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวกล่องจะพลิกอย่างนี้ รุ่นนั้นนะพอเสียบนะครับ มันจะมีนี่ครับ มีลูกเล่นหงายท้องให้เราติ๊กเปิดได้เลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่าผมมีวิธีทำให้เขาหงายท้องได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ก็เดี๋ยวพารามิเตอร์ต่างๆ ผมเซตให้ใหม่ แล้วก็เดี๋ยว calibrate compass calibrate stick ให้ใหม่หมดนะครับผม โอเคครับ ลุยครับ เสร็จแล้วเราไปบินกัน ครับผมนี่นะครับก็เบื้องต้นนะครับ พอเช็คนะครับผม พอ pitch gauge เช็คนะครับ ก็ swashplate เพี้ยน สอง องศานะครับผม ก็ต้องทำการเซตนะครับ เพราะอย่างที่ผมแจ้งนี่เป็นค่ากลางจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเซตเพิ่มเติม แล้วก็ลำนี้จะหงายท้องแต่ว่าตัว blade เป็น blade แบบเน้นแรงยก เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำการเซต pitch ลบให้ไม่เหมือนกับลำอื่น คือ blade ตัวอื่นมันจะเป็น blade ที่เป็น airfoil หยดน้ำข้างบนกับข้างล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะโค้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะบินหงายท้องหรือบินท่าปกติก็มีกำลังเท่ากันนะครับผม แต่ตัวนี้ไม่ ตัวนี้เวลาบินท่าปกติจะมีแรงยกสูงกว่า เวลาบินท่าหงายท้องนะครับ จะไม่มีแรงยกสูงนะครับผม เพราะอันนี้เป็นตัวเนื้อของตัว blade รูปทรงมันไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูจะได้ นี่ครับ จะได้เห็นภาพอย่าง blade ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างก็โค้ง ข้างบนก็โค้งนะครับ อย่างเงี้ยก็คือเป็นลักษณะหยดน้ำนะครับผม อ่ะ โอเคครับ แต่ไม่มีปัญหาครับผม เดี๋ยวเราใช้การเซตแล้วไปทดสอบบินนะครับ เดี๋ยวไป test ให้สูงๆนะครับผม แต่ถ้ามันไม่ดีจริงๆนะครับ เหลือหงายท้องแล้วแบบแล้วค่อนข้างย้วยยังไงก็ต้องเปลี่ยน blade นะครับ โอเคครับ แต่เดี๋ยวเบื้องต้นจะใช้เทคนิคในการเซตไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปทดสอบ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ ตัว จี พี เอส นะครับ นี่นะครับ แข็งแรงมั่นคงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องทำการ calibrate compass ใหม่หมดเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ สายมันห้อยแล้วมันอยู่ใกล้ main gear บางจังหวะ สมมุติเราบินนะครับ บางจังหวะสายเนี่ยมันสั่นเด้งขึ้นเด้งลงมาโดน main gear เดี๋ยวตัวลำร่วงได้นะครับ ถ้า main gear กินเข้าไปมันจะสายเนี่ยจะถูก main gear ดูดเข้าไปข้างในนะครับ และโจทย์เราจะบินหงายท้องด้วยนะครับ เผื่อจังหวะหงายท้องสายก็ยิ่งตกเข้าใกล้ main gear เข้าไปใหญ่ ผมก็ทำการเก็บสายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเคครับผมไปบินกันครับ นี่นะครับ อันนี้ altitude mode นะครับ นกไปไกลๆนะจ๊ะ โดนใบพัดปีกขาดเลยนะ พัดปีกขาดเลยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวเช็ค stabilize นะ ถอยหลังนะครับ ปล่อยเบรกนะครับ ขวา ปล่อยเบรกนะครับ ซ้าย ปล่อยเบรกนะครับ หันหาง ปล่อยเบรก เดินหน้า ปล่อยเบรก ถอยหลัง ปล่อยเบรก โอเคครับผม ทำงานทุกแกนนะครับ นี่โหมดวงกลมนะครับ วงกลมอัตโนมัตินะครับ ลงมาข้างล่างเป็นโหมดเลขแปดนะครับ นี่ครับผมซูมได้ซูมนะ ปรับหางเองอัตโนมัตินะครับ ระหว่างวงกลมเลขแปดจะเล่นหางก็เล่นได้นะครับ เขาก็จะหางหมุนไปด้วยแล้วก็เป็นเลขแปดไปด้วย เห็นไหมครับ หรือจะขึ้นสูงลงต่ำก็ได้ โอเค ผมติด normal ครับ ลำเบรก อันนี้ทดสอบหงายท้องนะครับ ต้องสูงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ เบสลำนี้ไม่ใช่เบส สาม ดี อ่าทำได้นะครับผม เดี๋ยวดึงลงมา เพราะว่าผม set pitch และเซตค่าในกล่องเพิ่มเติม ให้มันเหมาะกับ blade ที่เป็น flat bottom นะครับ ถามว่าได้ไหมมันได้นะครับ แต่แรงยกอะมันก็ไม่เท่า blade สาม ดี นะครับ แต่ทำได้ แต่ถ้าไม่เซตนะครับ ถ้าเซตปกตินะครับ มันจะหงายท้องห้อยเลย มันจะหงายท้องแล้วจะห้อยๆนะครับ นี่ nose in เข้ามานะครับผม อ่า นี่นะครับ เล่นหางได้ปกติปล่อยเบรก เดินหน้า ปล่อยเบรกนะครับผม ขวาปล่อยเบรก ซ้ายปล่อยเบรกนะครับ อันนี้เบรกเป็นเบรกแบบเน้นแรงยกนะครับ แต่ก็สามารถใช้หงายท้องได้ แต่ต้องเซตเพิ่มเติมนะครับ ไม่งั้นมันจะห้อย นี่นะครับ ปล่อยเบรกทำงานดีมากครับผม โอเคครับ อ่า ลงจอดได้ครับ หาง baud rate ดีมากๆนะครับ ทำงานดีมาก ปล่อยหยุด ปล่อยหยุด หางนิ่ง ตามสไตล์ฮอ จี พี เอส นะครับ บินง่ายบินดี เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ Huey Size สี่แปดศูนย์ นะครับ เซตหงายท้องตามโจทย์นะครับ ด้วยอุปกรณ์เดิมก็คือตัวชุดเบสเป็นแบบเน้นแรงยก ซึ่งจริงๆแล้วไม่เหมาะกับการหงายท้องนะครับผม แต่ก็สามารถเซตเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือเซตที่กล่องช่วยแล้วก็เซตที่ mechanic ช่วยนะครับผม โอเคครับผม มาเล่น อาร์ ซี เอ็น ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ตามโจทย์นะครับ สำหรับลำนี้ก็คืออ่าพี่เจ้าของส่งมาเพื่อให้เซตละเอียด แล้วก็ให้เซตหงายท้องเพิ่มเติมไปนะครับ มาเล่น อาร์ ซี ครับ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ